คลิปนี้นะครับผมจะเฉลยข้อสอบฟิสิกส์ สอวนนะฮะปี 2564 นะครับ โจทย์ข้อนี้นะครับเขากำหนด วงเส้นลวดมานะครับแล้วมีกระแสไหลเนี่ยนะตามรูปนี้เลยนะครับ วงเส้นลวดตัวนี้นะครับมีรัศมี R จุดศูนย์กลางนะฮะของเส้นลวดเนี่ยห่างจากจุด M เนี่ยคือ A จุดศูนย์กลางนะครับของเส้นลวดเนี่ยห่างจากจุด N เนี่ยคือ B โจทย์ข้อนี้เขาถามว่า สนามแม่เหล็กที่จุด N เนี่ยนะฮะ มีขนาดเป็นกี่เท่าของที่จุด M ข้อนี้จริงๆนะครับค่อนข้างยากตรงที่ว่า สนามแม่เหล็กที่จุด M เนี่ย มันคิดยังไง แต่เผอิญว่าโจทย์ข้อนี้นะฮะเขากำหนดมาให้แล้วว่าสนามแม่เหล็กที่จุด M เนี่ยนะฮะมีค่าเท่ากับมิวศูนย์คูณ I หาร2 R กำลังสองส่วนด้วย R กำลังสองบวก A กำลังสองยกกำลัง3/2เทสลา แล้วมีทิศทางเนี่ย ไปทางขวา ข้อนี้ก็เลยกลายเป็นข้อง่ายตรงที่ว่าเขากำหนดมาให้แล้วว่าสนามแม่เหล็กที่จุด M เนี่ยเท่าไหร่มีทิศทางไปทางขวา เพราะฉะนั้นสนามแม่เหล็กที่จุด N เนี่ยก็จะมีทิศเดียวคือไปทางขวาเหมือนกัน แตกต่างกันที่ระยะห่าง ถ้าเราดูจากรูปนะฮะระยะห่างของวงเส้นลวดจากจุด M เนี่ยห่างกัน A ถูกไหมฮะห่างกัน A เพราะฉะนั้นสนามแม่เหล็กที่จุด N นะฮะก็จะมีค่าเท่ากับ มิวศูนย์คูณ I หาร2 R กำลังสองฮะแต่ตรงนี้ให้เปลี่ยนเป็น B กำลังสองยกกำลัง3/2เทสลา เทสลานี่คือหน่วยของสนามแม่เหล็ก จากนั้นเขาถามว่าเป็นกี่เท่า ก็จับมาหารนะครับก็จับ BN ตั้งหารด้วย BM คราวนี้ถ้าจับหารเนี่ยนะฮะมิวศูนย์ก็ตัดกัน I ก็ตัดกันนะฮะ2ก็ตัดกันหมด R กำลังสองก็ตัดกัน เพราะฉะนั้น ก็จะเหลือนะฮะ r กำลังสอง b กำลังสองยกกำลัง3ส่วน2ส่วน bm ก็พลิกไปด้านบนกลายเป็น r กำลังสอง a กำลังสอง ยกกำลัง3ส่วน2นะอันนี้คือคำตอบ ส่วน ถามว่าสูตรนี้มาได้ยังไงเนี่ย เดี๋ยวผม จะลงคลิปไว้นะฮะ การพิสูจน์สูตร ว่า ถ้าเกิดมีกระแสไหลในเส้นลวดเนี่ยนะ เป็นวงกลมจะเกิดสนามแม่เหล็ก เท่านี้ได้อย่างไร แล้วมีทิศทางไปทางขวาได้อย่างไร และก็จะมีคลิป ถ้าเส้นลวดของเราเนี่ยไม่ใช่วงกลมเป็นเส้นตรง จะมีสนามแม่เหล็กมีทิศทางไปทางไหน มีค่าเท่าไหร่ โอเคนะครับแต่ว่าคลิปนี้เอาแค่นี้ก่อน